ครับผมสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งบ่ายนะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้าตัวฟันไม่มานะครับมาตัวรองซึ่งไปหลักร้อยเป๊ะนะครับถ้าท่านมีวิธีการเล่นก็ดัดแปลงวิธีการเล่นหน่อยนะครับเพราะว่าหลักร้อยผมมาสองหุ้นแล้วตั้งแต่ นี้เช้าแล้วก็ฮั่งเช้านะครับโอเคครับมาฟังการวิเคราะห์ฮั่งเส็งบ่ายนะครับฮั่งเส็งบ่าย เมื่อเช้ามันปิด สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง นะครับปิดลบ ปิดสิบแต้มครับซึ่งถ้าสิบแต้มสูตรผมไม่มีอะไรมากมายครับศูนย์ครับ ฮั่งเส็งบ่ายชอบศูนย์ครับ รองเก้าครับผม ฟันศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ครับ หลักร้อย เก้าครับ อ่าแล้วผมมี ข้อสังเกตและจีน จีนกับนิบาหุ้นจีนกับฮั่งเส็ง เมื่อเช้า สามแปดหนึ่งครับ ฮั่งตามมาสี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งตามมาสองตัวนะครับ พรุ่งนี้ลองสังเกตนะครับไม่ว่าพรุ่งนี้บ่ายนี้ลองสังเกตเลย หลักสิบหลักสิบหรือหลักหน่วยฮั่งเส็งจะมาจีนหรือเปล่าเอ้ย ขอประทานโทษครับหลักหลักหน่วย หลักหน่วยร่างของจีนหรือหลักสิบบนของจีนจะมาฮั่งหรือเปล่าครับลองดูบ่ายนี้นะครับลองดูเพราะว่าบางครั้งหุ้นมันผันผวนหรือแปรปรวนหรือสัมพันธ์กันเลยอ่ะบางครั้งมันสัมพันธ์กันเลยครับเหมือนนิเคอีกับดาวโจนส์บางครั้งก็ตาม ตูดกันเลย <laughs> นี่พูดตูดเราจะโดน โดนแบนป่ะวะเนี่ย โอเคครับถ้าแบนคงต้องอ่านใหม่ถ้าไม่แบนก็ถือว่ายุ่นยวนไหมครับ ต้องขอประทานโทษนะครับพอดีไม่รู้หยาบหรือเปล่านะ <laughs> ผมไม่จะให้พูดตามตามก้นแล้วกันโอเคเราผมผิดเอง YouTube อย่าเพิ่งติดเหลืองนะ <laughs> โอเคครับ ฮั่งเส็งบ่ายจะประมาณนี้เนาะผมว่ามันน่าย้อนผมทั้งฮั่งเส็งทั้งจีนบ่ายเนี่ยผมว่าน่าจะย้อน แล้วก็สิบแต้ม อ่าโอกาสสิบแต้มอ่าโอกาสสิบแต้มปิดสิบแต้มก็มีซึ่งเลขสิบแต้มอ่าผมจะให้อยู่สองแนวแล้วกันเนาะ ท่านเลือกเล่นได้ครับ ถ้าไม่ชอบชุดศูนย์ผมชุดศูนย์เก้าผมท่านเล่นสิบแต้มโอกาสที่มันจะมาห้าสิบ ห้าสิบเลย เพราะครั้งที่แล้วที่ผมเคยบอกไปไม่เคยบอกว่าผมบอกมาแล้วเคยเล่นฮั่งเส็งตามผมจะรู้เมื่อนั้นผมว่าให้ตามสิบแต้มซึ่งสองแปดมันมาจริง เนาะให้เลือกเล่นอยู่ประมาณให้สองให้สองทางครับโอกาสที่ โอกาสที่มันจะเป็นศูนย์กับโอกาสที่สิบแต้มจะตามมันก็มีเนาะ เลือกเอาเล่นก็ได้หรือไม่ ถ้าท่านชอบเจาะท่านก็เจาะเดียวเลยทุนมันสี่สิบบาท ไม่ต้องเจาะชุดเจาะชุดของผมคือชุดหนึ่งเจาะชุดเนี้ย มันก็เจาะชุดนี้ทุนแค่ประมาณ สามสิบอ่าใช่ เนาะประมาณนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังนะครับท่านใดที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์น้ำพงน้ำพริก พงเสื้อผ้า มือทงมือถือเข้าได้นะครับผม ไม่แพงครับ โอเคครับขอให้รวยฮั่งเส็งบ่ายจีนบ่าย นี่ก็อีบ่ายครับดันมาอวยพรหุ้นฮั่งเส็งตอนหุ้นสุดท้ายนะคนเรานี่แปลกจริงลาวสตาร์ไอ้ลาวพัฒนาวางแล้วนะครับติดตามชมได้ครับปรับสูตรใหม่ครับ รวยๆครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ